เชื่อเหอะเจ๊แหม่มก็เล่นละครเหมือนกัน
แพ้พัซเซิล
ไม่นะเดี๋ยวน้ำตาเล็ดละ เออกูอยู่กับเขามากี่ปี ไม่ใช่กี่เดือน
มาสุโขทัยมั่วๆไปสุโขทัยอ่ะ
ผมเป็นพี่พี่
อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
พี่แหม่มคุยด้วยอ่ะ
เป็นอะไร
พี่แหม่มมีอะไรก็บอก
เป็นอะไร
ตรง
มันทำไม่ได้จริงๆอ่ะ
มา
มันก็มีใจเราแต่ร่างกายมันไม่ไปไม่ให้กูทำยังไงกูทำไม่ได้อ่ะ
แล้วมันเจ๊ท้อเร็วล่ะ
อ่ะนั่งก่อนนั่งคุยกันดีๆอ่ะนั่งคุยกันนั่งก่อนเร็วสบายสบาย
ไม่มีใครว่าอะไร
พี่แหม่มเต้ยก็รู้ว่าทุกคนก็คือทำไม่ได้ ไม่เคยมีไม่มีใครทำมาก่อนนะพี่เข้าใจป่ะเป็น จี เอ็ม ซี มาเพื่ออะไรมาเพื่อเปลี่ยนแปลงไม่ใช่หรอแล้วเจ๊มาเป็นอย่างเงี้ยใช้จิตใจหน่อยดิ
ไม่ถ้าเขาทำถ้าเขารำแทนพี่แหม่ม
พี่คิดว่าคนอื่นทำได้หรอไอ้ไม้ก็ดูดิเต้นสวยจะตายห่า
ถูกถ้าเต้นไม่ได้
มันก็ยังต้องเต้นเลย มันยังยิ้มได้เลยทำไมพี่เป็นแบบเนี้ย
พี่ดีอ้อยสิอ้อยเพื่อนเจ๊น่ะ
ตกล่อง
เป็นยังไง
อ้อยไหมไปจะเล่าให้ฟัง
ชีจะระเบิดหลายรอบแล้วชีจะปึ้งหลายรอบแต่ชีก็ไม่ได้ปึ้งคราวนี้แต่ฉันฉันไม่คิดว่าเป็นเจฉันก็งงฉันบอกให้เจยิ้มด้วยเจก็ไม่ยิ้มด้วยทำหน้าบูดใช่ไหมแล้วอยู่ดีอ้อยเจอ้อยฉันนี่ฉันฉันยังเงี้ยจะระเบิดแต่นี่กลับไม่ระเบิดยังเก็บไว้อยู่ไงเออแต่น้ำคือยังสู้สุดฤทธิ์อะไรเงี้ยแต่ฉันก็งงว่าทำไมเป็นเจเจออกไปฉันไม่เข้าใจไงเพราะตอนที่ฉันเห็นเจออกไปใช่ไหมมันคิดว่าคือเห็นพี่แหม่มสู้มามันรู้ว่าทุกคนมันลำบากมันเก็บหมดอะแต่ไม่คิดพี่แหม่มจะคนออกมาเองคนแรกเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเหมือนกับว่า ถ้าถามใจมันก็เหมือนกับว่าไงอ่ะพี่คิดว่าพี่ลองคิดว่าเบสอนสอนสี่สมัยอ่ะพี่รู้แต่ละสมัยเบต้องนั่งคิดทุกวันอ่ะเบไม่ได้นอนเบพักไหมเบนอนน้อยมากตอนนั้นพี่ แล้วตอนที่พี่มาเบบอกพี่แล้วพี่ออกไปอย่างนั้นอ่ะพี่ทำร้ายเบมากตอนนั้นอ่ะเออพี่คิดว่าพี่เหนื่อยพี่ทำไม่ได้ใช่เบอยากรู้ว่าเบทำได้แต่เบต้องมาเริ่มใหม่ทุกอย่างเพื่อทุกทุกสิ่งสมัยอ่ะให้ออกมา perfect อ่ะเออแล้วพอเจ๊มาทำอย่างเงี้ยพวกมันเหมือนกับว่าไอ้ที่ฉันทุ่มเทสอนไปอะไรเงี้ยเจ๊ไม่รักษาน้ำใจฉันเลยอ่ะฉันไม่ว่าเออมา fix กับเจ๊ฉันขนาดสมัยเจ๊ฉันฉันไม่ได้มาเลยแต่ฉัน fix กับสมัยอื่นจริงๆอ่ะเจ๊ต้องว่ากับอีทุมน่าจะตายตั้งนานแล้วยังไม่ตายอีสองคนนั้น
พี่แหม่มแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะทีนี้พี่แหม่ม overcome ได้
ไม่รู้ดิรู้สึกวันนี้หงุดหงิดพี่แหม่มแล้วก็รู้สึกผิดหวังมากๆเลยอ่ะ
ตุลา
แบบตัวเองต้องดูโตกว่าคนอื่นด้วยอ่ะ
มึงอย่าคาดหวังกับกูกูเป็นมนุษย์
พี่เข้าใจป่ะโอเคเต้ยผิดไงเต้ยผิดที่คาดหวังคนอื่นมากเกินไปไง แต่พี่ก็น่าจะรับจิตใจคนอื่นบ้าง
ใจเย็นใจเย็น
ของกูมีแค่นี้
มีกันไกลครับ
คนที่เขารำอ่ะเจ๊เขาซ้อมรำเจ๊ไม่กี่เดือนสองเดือนเขายังผ่าน
มีกันไกลครับแทงดิ
ไม่ใช่เจ๊ทำไม่หรอกเจ๊ยังคิดว่าเจ๊ทำไม่ได้เจ๊ก็ทำไม่ได้ไงเข้าใจไหมมันยากรู้ว่ามันยากใช่ไหมแต่ว่าหมายถึงว่าก่อนที่ฉันสอนเจ๊ใช่ไหมมันเป็นยังไงแล้วพอเมื่อกี้มันเป็นยังไงมันก็อีกอารมณ์มันก็ต่างกันเจ๊เริ่มได้ขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดใช่ไหมแล้วเจ๊มาถอดตัวออกไปงั้นอ่ะ
มันรู้สึกว่ามันเยอะมากกูรับไม่ได้แล้วกูไม่อยากจะทำแล้วอ่ะถึงจุดนั้นมันรู้สึกว่า เหมือนกูทุ่มเทใจด้วยเออกูอยากอยากทำใจกูอยากทำแต่พอร่างกายไม่ได้แล้วคนก็ว่างั้นอย่างนี้งั้นอย่างนี้
พี่จะถามหน่อยดิว่าพี่เต้นคนเดียวเหรอพี่แหม่มเต้นคนเดียวเหรอ
แต่คนอื่นมันก้าวหน้ามากแล้วกู
ใครก้าวหน้า
แล้วขาดพี่แหม่มไปคนนึงอ่ะจะเต้นได้ปะ
เจ๊ลองดูเจ๊แล้วแล้วคู่นางทุมสิตอนเนี้ย ตอนนี้ท่าเจ๊ออกมาสวยมากท่าสวยท่าทุมอีกตอนนี้ แล้วเจ๊อ้อยเจ๊อยากให้ดูตอนเจ๊อ้อยทำ
ว่าไง
ที่หน้าป่วยตอนนั้นตายแล้วตอนนั้นแต่เจ๊แบบ
ฮะ
ที่เห็นคนที่กูคิดไว้อะ
อันไหน เอามาจากห้องมัน
ก็อยากให้รับจิตใจคนอื่นบ้างนะดูอย่างไอ้เมยดิ มันก็เต้นไม่เป็นเหมือนกันแต่มันก็คิดอุตส่าห์คิดท่าใหม่ให้พี่ให้ง่ายๆอ่ะ
บอก
ก็อยากให้สมัยพี่ออกมาดีใช่ปะแต่สุดท้ายแล้วยังไงอ่ะพี่ก็เป็นแบบนี้
พี่แหม่มพี่แหม่มต้องรับจิตใจของเมยมาหน่อยอ่ะ พี่แหม่มต้องคิดว่าคนสอนนะมันเหนื่อยนะ เขาเคยเป็นคนสอนมารู้ว่ามันยากมากแค่นี้ต้องแบบ สอนคนคนหนึ่งที่มันเริ่มจากศูนย์อ่ะ แต่ว่า พี่อ้อย
กูเหนื่อยมากทีนั้นเนี่ย
รู้ไหมเนี่ยร้องไห้กับพี่อ้อยมาแล้วสอนจนร้องไห้
กูร้อง
มึงเออพี่อ้อยก็ร้องเขาก็ร้องใช่ไหม
เมื่อกี้
ต่างคนก็ต่างร้องอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ระเบิดใส่เจ๊อ้อยเมื่อกี้เจ๊อ้อยได้ชี้เก็บชีระเบิดชีก็ยังไม่ระเบิดแต่ชียังยังยังรักอยู่ตอนนั้นอ่ะแล้วชีก็ยังทำต่อชีก็ทำได้
พี่แหม่มเข้าใจเขาว่าหักห้ามใจเป็นไงอ่ะ ก็นี่ไม่ใช่ที่หักห้ามใจอ่ะ พี่แหม่มคิดว่าไงพี่แหม่มทำไม่ได้คนอื่นพัฒนาฉันทำไม่ได้เพราะอะไรพี่แหม่มเชื่อว่าฉันทำไม่ได้แล้วพี่แหม่มก็เปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา ถ้าสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้พี่แหม่มที่ทำดีกว่าพี่แหม่มก็ว่าอ๋อฉันทำดีกว่าฉันทำได้ฉันทำได้ใช่ไหมล่ะพี่แหม่มก็ไม่อยากจะทำสิ่งที่พี่แหม่มไม่อยากอีกที่ทำไม่ได้ ส่วนสิ่งพี่แหม่มทำได้พี่แหม่มก็โอ๊ยทำได้ฉันก็อยากทำเขาโดนมาแล้วนิมบอกว่าฉันชอบเต้นเจคุณชอบเต้นใช่ไหมเวลาคุณเต้นคุณมีความสุขแต่ว่าเวลาคุณร้องเพลงอ่ะคุณถึงเศร้าล่ะเพราะว่าคุณอ่ะเชื่อว่าคุณอ่ะรักการเต้นคุณก็เชื่อแค่นี้แหละคุณก็รักแค่นี้แหละรักสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะพระเจ้าให้สิ่งใหม่ก็ไม่รับอ่ะ ถ้าพระเจ้าบอกให้พี่แหม่มแต่งกับคนที่ดีๆพี่แหม่มว่าไม่คนนี้ไม่ดีแต่คนทั้งโลกเนี่ยเห็นว่าดีหมดมีแต่พี่แหม่มคนเดียวอ่ะพี่แหม่มจะแต่งไหมล่ะ มันถูกไหมล่ะพี่แหม่มอะ ตอนนี้พี่แหม่มก็เชื่อแต่ตัวเองว่าฉันทำไม่ได้อ่ะพี่แหม่มก็เปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะ
โคตรผิดหวังเลยจริงๆพี่แหม่ม ไม่เคยเห็นพี่เป็นแบบนี้เลยนะ
ปกติมีแต่ฉันหนีออกใช่ไหมแล้วเจ๊เข้ามาหาฉันเนี่ยแล้วเจ๊หนีฉัน
มันเป็นอะไรที่กูเกลียดมากไงสิ่งนี้มันเลยเป็นแบบนี้ไง
เกลียดแล้วไงอะพี่แหม่ม
ใหม่ชอบไหม ทำไมมึงต้องทำเออ
ทุกคนเกลียดเหมือนกันอ่ะทำไมต้องทำด้วยอ่ะแต่ก็พูดได้ดิแต่เกลียดแต่ไม่ทำ แต่ทำบ้างเอาวะ
พี่แหม่ม
ทำบ้างได้ปะล่ะ
ถ้าเขาทำแทนได้เขาจะทำอะ
หรือจะไม่ทำจะให้เต้จะรำสองสมัยก็ได้ไหมให้มันเปลี่ยนชุดแล้วออกมาทำแทนเจ๊ไหม ตอนนี้ใครให้เจ๊เป็นคนรำ ใครออกแบบดีไซน์ออกมาให้มาทำบอมเบย์ไม่ใช่ใครให้เจ๊ออกมาทำทางนี้ พอเจ๊ได้รับเจ๊ก็ต้องทำใช่ไหมรู้มันยากมันก็ต้องทำเออ เจ๊รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนให้ตรงนี้แบบเจ๊
พี่แหม่มเชื่อพระเจ้าหรือเปล่า พี่แหม่มเชื่อพระเจ้ากี่เปอร์เซ็นต์ จิตใจลึกๆของพี่แหม่มอะ เขาเป็นมาแล้วแต่เขาก็รู้ว่าอนาคตเขาก็เป็นอีกเขาต้องทิ้งพระเจ้าแน่นอน พี่แหม่มเคยคิดมาว่าพี่แหม่มตอนนี้พี่แหม่มกำลังทิ้งพระเจ้าไปอะ พระเจ้านำพี่แหม่มให้มาเต้นให้มารำเพื่ออะไรเปิดใจคนอื่นหรือเปล่าล่ะหรือพี่แหม่มเต้นเพื่อตัวเอง ถ้าพี่แหม่มมีจิตใจไปเต้นเพื่อคนอื่นนะเต้นสวยไม่สวยไม่เป็นไรหรอกแต่ใบหน้าพี่แหม่มอะความสุขยังไม่มีเลยอะแล้วพี่แหม่มจะส่งให้คนอื่นได้ไงล่ะ
พอเหอะเจไม่ต้องพูดหรอกพูดไปก็เท่านั้นแหละ เขาก็ไม่เปลี่ยนอะไรหรอก
นี่เขาก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าพระเจ้าให้เขาไปแจ็คสันวิลเพื่อเรียนรู้เรื่องเนี้ยเพื่อมาสอนพี่แหม่ม สอนตัวเองด้วย ที่พูดก็คือเตือนตัวเองเตือนทุกคนเตือนพี่แหม่มด้วย ตอนนี้พี่แหม่มเป็นไงล่ะความมืดก็ครอบงำอ่ะ แล้วพี่แหม่มจะทำไงอ่ะฉันก็อยากจะหนีความมืดแต่ทำไงพี่แหม่มก็ช่วยเหลือแต่ตัวเองอ่ะก็คือหนีออกไปเลยไม่เต้นแล้วอ่ะ
เจ๊ฉันถามที่ว่าเจ๊เต้นเจ๊รำกี่นาทีเอง ไม่กี่ใช่ไหมเจ๊ถามที่ว่าฉันต้องมาเจอผู้หญิงเก้าคนเก้าแบบเนี่ยฉันต้องมาคุมเก้าคนเก้าแบบอ่ะฉันแทบบางวันฉันก็แบบต้องมานั่งคิดนอนคิดอยู่อย่างเงี้ยเจ๊ร่างกายฉันต้องดัดอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลายังไม่ได้พักเลยใช่ไหม เออเพราะฉันอยู่ตลอดเวลาอยู่ตลอดเวลาแล้วคราวเนี้ยมันก็เหนื่อยมันก็ล้ามันอยากจะนอนเนี่ยตอนนี้ตาจะแต่ฟังคำไม่รู้เรื่องอยากจะนอนอยากจะนอนอยากจะนอนอย่างเงี้ยเออแล้วก็ต้องมาทนกับผู้หญิงเก้าคนที่แต่ละคนท่าไม่เหมือนกันต้องมาสอนทั้งหมดเลยแต่พอเบียร์ดูแต่ละคนลายมันรู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าพี่เนี่ยน่าจะง่ายสุดสำหรับพี่แล้วก็เลยเอาตรงนี้มาให้แล้วพี่ไปทำกับชมพี่อาจจะมันยากกว่านี้อีกก็ได้อะไรเงี้ยเออ แต่นี่พี่ก็คือถามว่าพี่ทำไม่ใช่ทำไม่ได้แต่พี่เหลือรายละเอียดแล้วมันยังไม่สวยเข้าใจไหมพี่ทำออกมาได้แล้วตอนแรกกับไอ้ไม้ก็โอเคแล้วแต่ว่าลายมันไม่สวยอะไรเงี้ยก็คือเราก็เน้นให้มันสวยขึ้นแค่นั้น
พอเหอะบอกให้หยุดพูดได้แล้ว พูดไปเขาก็ไม่ฟังอ่ะ เคยเข้าไปในใจบ้างปะ
เฮ้ยใจเย็น
เอ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
พี่คิดว่าไม่เครียดเหรอพรุ่งนี้ก็เต้นแล้วว่ะ คิดบ้างดิพี่แหม่ม ความเป็นเพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ ทิ้งเพื่อนไปอย่างเงี้ยเหรอ เห็นแก่ตัวกันไปปะ ไม่คิดจะพูดอะไรกับเจ้าสักคำเลยเหรอ พี่แหม่ม
แหม่มพูด
ได้ยินปะ
เฮ้ยใจเย็น
ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
แล้ว
พอพอต้องแรงไปหน่อยมั้ง
เอ้ย
พี่แหม่ม
ขอเวลาคิดสักพัก
ไม่ต้องคิดหรอก คิดเพื่ออะไรแก้ตัวเหรอ
ขอเวลาทำใจ ขอเวลาตั้งหลัก ได้ไหมอ่ะ รอ
มีคำสัญ
ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน และวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเรื่องจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เขาเจอที่
ตลอดไป
พี่แม่รักพี่แม่นะ
Happy birthday Happy birthday
พี่แม่ขอโทษ พี่แม่น้องขอโทษ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ทุกเกทุกเกทุกเก โอ้โห
เรามีวิดีโอ
สักคำได้ไหมขออีสานสักคำหนึ่ง
ไปจ้ะ
พี่แหม่มเราได้ไหน
ขอขอขอภาษาอีสาน
ยอดยอด
คืนนี้จะลง
พี่แม่รักหลอกจึงหยอกเล่น
พูดภาษาอีสาน
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
บอกเล่าฟังหน่อยแล้ว
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ก่อนรู้ก่อนรู้รู้สึกไง
ไปอยู่หลังฉากเลย
ใดๆมันทำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
คุณยายมา คุณยายมา
กลับบ้านแล้ว
ร้องไห้เลยอ่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
กลับบ้าน
นี่ตากล้องครับตากล้องไม่ถ่าย นี่ไม่ได้ถ่าย
ใช่ใช่นี่นี่ตากล้องครับ อ่า อ๋อเน็ต
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปเร็วมาถ่ายรูป วิดีโอมาแล้ววิดีโอมาแล้ว
แทน
แล้ว
พี่แทนเร็ว